สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กับกลุ่มของอาจารย์คงนะฮะกลุ่มของอาจารย์คงเขามีสมาชิกมากกว่าพันคนเลยนะครับมีสามอยู่สามกลุ่มนะครับผมมาผมจะมาลองเล่นตามอาจารย์คงให้ดูว่ามีกลุ่มนำเล่นมันดียังไง ตอนนี้อาจารย์คงเขาได้บอกที่
บวกแล้วถอนนะฮะ
banker ที่สีแดงแต่ผมยังไม่ลงนะฮะ
บวกแล้วถอน
เราจะมาดูก่อนว่าอาจารย์คงเขาจะเป็นแนวทางยังไงนะครับผมตอนนี้ banker อยู่ที่ฝั่งสีแดงนะครับ ฮึบอ่ะออกไปที่เจ็ดแต้ม ไม้นี้อาจารย์คงบอกถูกนะแต่เสียดายเราไม่ได้ลง <laughs> ไม้นี้อาจารย์คงเขาแทงถูกนะครับผมโอเคมา
แก้ว
ผมจะตามอาจารย์คงไม้ต่อไปนะครับ บวกสิบเอ็ดไม้แล้วครับผมตอนนี้ มีกลุ่มน้ำเล่นมันดีมากนะครับเพื่อนแบบว่า เราก็สามารถมีแอดมินนำทางมันจะดีมากกว่าเราไปนั่งเล่นคนเดียวนะครับ อ่าตอนนี้อาจารย์กบที่อาจารย์คงบอกที่แพง player ผมไปเลย player ห้าร้อย เลย
ถอนแล้วมาชม
มีกลุ่มน้ำเล่นมันดีนะเพื่อนๆนะเราไม่ต้องไปสับสนว่าเออ
แต่ดูผิดหัวข้อ
ถ้าเกิดว่าอาจารย์คงเนี่ยเริ่มแทงผิดเราก็สวนได้อาจารย์คงเริ่มแทงถูกไม้ผิดไม้หรือว่าเราจะจับจังหวะของอาจารย์ได้เองนะฮะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปตามอาจารย์ทุกไม้ก็ได้ครับผมอ่ะมาดูไม้นี้ว่าผมจะแทงถูกตามอาจารย์หรือเปล่าหรือว่าจะอาจารย์จะแทงพาแทงผิดนะฮะ
มามาสวยๆไหมจ๊ะ โอ้โหเย็ดเป็ด
ฮึบ โอ้โหเจ็ดแต้มอาจารย์ฝั่งนู้น
ป๊อกแปดเลย
ห้าแต้มเหรอโอ้โห
ป๊อกแปดตัดไหม
ไม้นี้พลาด อาจารย์คงบอกบอกถูกไม้เมื่อกี้แล้วไม้นี้อาจารย์คงพาผมพลาดนะฮะโอเคมาไม่เป็นไร ไม้ต่อไปผมจะคิดว่าอาจารย์คงน่าจะแทงถูกไม้ผิดไม้ถูกไม้ผิดไม้นะครับ
มา ขอไม้น้ำเงินนะครับ ระวังนะฮะ
ผมจะเริ่มจับทางดูอาจารย์แล้วกัน อาจารย์บอกว่าไพ่เริ่มยากอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรไม้นี้อาจารย์บอกว่า player ผมตามอาจารย์ไปก่อนที่ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าทบไม้เมื่อกี้ไปนะครับ ลุย
ปันขอเพลงมาหน่อยเร็ว ผู้สาวขอเพลงนะ โอ้ย
เรามีกลุ่มนำเล่นอยู่ในหลายกลุ่มนะฮะมีกลุ่มมิสเตอร์เซียง
หาแต่ห้องงง เลย
กลุ่มอาจารย์คง มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็กลุ่มแอดแซพาเล่นก็มีนะครับ
ห้าแต้มห้าแต้ม อ่ะขอตัดไปแดงนะครับ
ฮึบ อะไรวะน่ะ สามแต้ม เออเก้าหลังเรียบร้อยมันแปดหลังครับผมบวกไป
ไป ห้าร้อยติดโบ
ผมดูแล้วตอนนี้ว่าอาจารย์คงเขาน่าจะบอกถูกแบบว่าแทงถูกไม้ผิดไม้ถูกไม้ผิดไม้นะครับ เราจับจังหวะอาจารย์ได้ งั้นไม้ต่อไป อาจารย์คงจะต้องแทงผิดแน่เลย ผมจะสวนอาจารย์คง อาจารย์คงจะบอกอะไรก็ตามผมจะสวนไปนะฮะ อาจารย์คงบอก player สีน้ำเงิน ผมจะแทงสีแดง ผมไปแทงสีแดงนะฮะไม้นี้
ฮึบ
อันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยนะว่าเราควรจะตามกลุ่มยังไงนะฮะเพื่อให้บวกนะครับผมเราจับทางอาจารย์ได้นะครับ จับทางแอดมินได้อ่ะผม
เจ็ดแต้ม โอ้โห
ทบที่เพย์เอ้ยทบที่ banker ไปพันห้าร้อยบาทครับ
ไม่จั่วให้กูเลยไหว เพลงฟุ้งฟิงโอเคจ้า
ไป พันห้านะครับผมไม้นี้นะ
ขอตามพี่กองแล้วกันนะครับ
ที่สีแดงนะครับ
ก็ไม่อะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย
แต่สามเกลือบอกให้ตัดอยู่อ่ะ
มันมีเรื่องคนไหน
อ่ะขอตามแดงแล้วกัน
ลุย
เดินเงินไปด้วยนะ
ฮึบ ป๊อกแปดเรียบร้อยบวกไป เฮ้ยไม่ใช่ดิแม่งแปดแต้มอ้าวเราเจ็ดแต้มโอเคบวกไป
มีกัน
เราตกใจหมดนึกว่าแปดครับผมเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้ผมบวกมาแล้วนะประมาณ สองพัน กว่านะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มอาจารย์คงแบบนี้มาเล่นตามกลุ่มได้มันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าคุณนั่งเล่นคนเดียวแน่นอนสมาชิกมากกว่าพันคนนะครับในนี้
ขอผีเออสวย
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเข้าฟรีทุกอย่างนะครับถ้าใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
เพื่อเพื่อเพื่อ